9 ตอน Padoru เขมร เริ่ม เปรี้ยตองปูเปรี้ย ตองปอกเปรี้ย ชิปูเปร เป ประตู อะเปรเปร เปรเปรียปูปองตอง อะเปรเตียฮารุคุงกันชา ฮะ ปรองตองเต็งเต็ง ปรอง ปรองตองเต็งเต็ง ปรอง ปรองตองเต็งเต็งตอง ปรอง ปองตรึกปองตอง เปรง เปรง เปรงปอง ดอง ปรองปองเประ เปรียเปรง ว่า เประเประเปร เปร เประเประเปร เปร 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 เมื่อกี้ทำไม Padoru มันพูดภาษาเขมรได้ เปรตงปริงปริง เปรเปร เปรเปร ต้องหนตัวดีกว่า ไปปรุเปรี้ยเปรี้ย ประตู เฮ้ย เฮ้ย ยานี้ใช้ได้ผลจริง เงา เปรี้ยตรงเปรี้ยเปรี้ย เปรี้ยตรงเปรี้ย รีโหลดกระสุน รีโหลดกระสุน ชุบ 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 สามนัด โน เฮ้ย ไปนะ ยืด บุ้ม นี่คือ พาพัด พาพัดเนี่ยเป็นผู้นำ เขมร Padoru หรือ Padoru เขมร นี่คือพาพัดไม่ใช่พลพลนะพาพัด นี่คือพาพัด ผู้นำ Padoru เขมร Padoru เขมร พาพัด อ๋อปรุงปริงปริง นี่เนี่ยจิบปริง เปรียต้องเปรียปูปรวยนะเปรีย พาพัด พาพัดโดนลอบสังหารแล้ววอหนึ่งเรียก วอหนึ่งเรียกวอแปดพาพัดโดนลอบสังหาร โอ้จริงเหรอดีเลย ใช่ดีมาก เปรียบปรุงปุงปุง เมื่อกี้อะไร โอ้เมื่อกี้พาพัดมันยังไม่ตายฉันยิงตรงกลางอกอะ ยิงตรงกลางอกแล้วไม่ตายอะ ทะลุหัวใจไปเลยใช่ไหมใช่ ทะลุหัวใจไม่ตายเลย ฉันว่าเพราะว่ามัน เชื้อสายของเขมรโบราณหรือขอม แต่ว่าเขมรไม่ใช่ขอมนะ เออใช่ฉันลืมไป มันสืบเชื้อสายจากขอมโบราณที่ ผิวนั้นหิง แต่มันแพ้ระเบิด มันแพ้ดินปืนอะ ถ้าใครโยนดินปืนใส่มันก็ตายหมดอะ และนี่คือพาพัดคนที่สองพาพัดมีหลายคนนะ ที่กำลังโดนลอบสังหาร เทคโนโลยีกะได้ โจนาธานเป็นลูกครึ่งรัสเซียกับญี่ปุ่นนะ โจนาธานก็เลยชอบพูดคำว่าเทคโนไฮกะบันไซตอน จะกำลังจะฆ่า Padoru อะ เพราะว่าจะมี Padoru ที่ติดพิษ ทำให้ถ้าใครโดนเนี่ยจะติดพิษ แต่โจนาธานมีภูมิคุ้มกันเพราะเคยโดนมาแล้ว เคยโดนมาแล้ว 10 รอบ ไม่ตาย เพราะว่าใช้ยันต์แบบเดียวกับเบอร์ ผู้ลอบสังหารพาพัดคนแรก ที่เป็นอมตะ เฮ้ย พาพัดคนที่สาม ปงเปรี้ยปง <coughs> เหนียว ปงเปรี้ยปง พาพัดคนที่สี่ พาพัดมีตั้ง 500 ตัว ฆ่าวันเดียวไม่หมดแน่ เพราะว่าวันหนึ่งมันจะเพิ่มวันละ 500 ตัว ทำให้Padoru เชื้อสายพันธุ์เขมรที่ชื่อว่าพาพัดทั้ง 500 ตัวเนี่ย ไม่มีวันฟื้นฟู ไม่ใช่ ไม่มีวันโดนฆ่าหมดได้ นี่คือคนที่โดนจับได้ องปงเปรี้ยเปรี้ย ปงจงจกจก องปงเปรี้ยเปรี้ย ปงปงชิกชกจก กับฉันทำอะไร เออ ปงเปรี้ยเปรี้ยชกชก ปริกปลกชิกกะปะกะชกชก พูดไม่รู้เรื่อง ปุงเปรี้ยเปรี้ย ปุงชกชก ปริกปุกพก เพ็กเพ็ก อะไรอะ อะปรุชเป อะไรอะ ภาษาอะไร อะปรุเชฟปรุ อะปรุเชฟเช อะปรุชบา ทำไมกระจกมันรีฟื้นใหม่ได้ ก็แค่หลุด ปุงปุงเปรี้ย ปุงปุงปุงเปรี้ย ดีดีกว่า เปรี้ยวเปรี้ย ท่อแอร์ ท่อแอร์อะไรทำมาจากไม้ ระเบิด ปุงปุงเปรี้ยเปรี้ยปองปริงปองปองปริงปริงเปรี้ยเปรี้ย อกชกเปรี้ย อปดิบติ มาดูชิเปะ นี่คือแตงโมเพื่อนเจ้าเก่าของเราเอง ที่โดนจับมาหลายรอบมาก โอ้ยฉันโดนจับโดยเขมร ไม่ใช่ Padoru เขมรแดง ไม่ใช่ Padoru เขมรชมพู แต่ว่าขาหลุดนี่ก็ เมื่อกี้ก็แขนหลุดคราวนี้ขาหลุด เชือก ในที่สุดก็หนีมาได้ อมปงเปรี้ยโป๊โป๊พลู โอโป เปรี้ยเปรี้ยโป๊โป๊ ยา ฟื้นฟูใหม่ได้ ฟื้นฟูก็หนีออกมาได้แล้ว ทำไมคุกเขมร Padoru เนี่ยอ่อนแอจัง ท่อรวยอากาศทำมาจากไม้ เอ้ยปงเปรี้ยพง เมียว ฟู ปุ๊บ ปุ๊บ เย้ แล้วก็ขอจบคลิปก่อน